รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา คุณซินดี้ครับคุณจอมเชิญนะฮะ
ค่ะ
ดูให้ตามสบายเลยนะครับถูกอกถูกใจก็ซื้อได้เลย
เฮ้ย
อันนี้ผมบอกเลยนะฮะหลายเจ้าแล้วนะฮะมาดูที่เนี่ยแต่ว่าบางคนเขาไม่ชอบสไตล์นี้แต่ผมเห็นว่าคุณซินดี้นี่ก็ไปอยู่ต่างประเทศมานาน
ค่ะ
น่าจะชอบแบบนี้นะฮะ interior อะไรพวกนี้แบบตกแต่งดีมาก
ก็โอเคนะคะ
ครับผม
ดูแล้วรู้สึกว่าก็ very good you very bad ลองกองค่ะ
ฮะ อะไรอยู่กูลองกองอะไรฮะ
คือเขาบอกว่าคือเขาไม่อยากจะพูดเพราะว่าเขาชอบใส่รองเท้าอาดิดาสไปเดินตากแดดแล้วกินลองกอง
อ๋อเดินตากแดดกินลองกองด้วย
ใช่หรือไงล่ะคะคุณไม่ใช่ค่ะ
ล้อเล่นจ้ะที่รักผมล้อเล่นครับคุณประพันธ์ครับ
บอกเขาไป
งั้นเชิญดูตามสบาย
คือเขาจริงๆแล้วก็บอกว่าคือแบบว่ามันดีมากอะ
ครับ
คือเขาชอบมากเลยตรงนี้บ้านหลังนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
นะใช่ไหม
ชอบมากๆเลยค่ะ ค่ะ
จะ เขาด่าผมแล้วฮะ
ผมไม่ได้ด่าคือบอกว่าคือ yes แปลว่าใช่คือใช่มันโอเคมาก
เอ๊ะคุณจอมนี่ดูท่าทางและเก่งภาษาอังกฤษนะฮะ
โอ้เรื่องภาษาอังกฤษไม่ต้องห่วงครับผมก็พอจะศึกษามาครับ
ภาษาอังกฤษได้หมดเลยฮะ
เป๊ะทุกคำ
เป๊ะทุกคำ
ครับผม
จริงเหรอครับ
จริงครับ
อ้าวดีเลยงั้นขอทดสอบเลย
สบาย
Hello
เป๊ะ
What is your name?
เป๊ะ
Where you come from?
เป๊ะ
Thank you.
เป๊ะ
อะไรมีแต่เป๊ะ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 ไม่ตอบอะไรสักอย่าง
เอาก็ผมบอกแล้วว่าภาษาอังกฤษผมเป๊ะทุกคำผมมีหลุดคำว่าเปี้ยไหมฮะ
เป็นไงคะ
สามีคุณเป็นคนตลกมาก
เป็นคนอารมณ์ดีค่ะ
ถ้าอย่างนี้ผมลองอีกสักนิดได้ไหมฮะ
โอ้ได้เลยครับ
อย่างสีเหลือง
Yellow
โอ้โหสีเหลือง
Yellow
แกงกะรู
จิงโจ้
ไปเที่ยว
อาโกโก้
นั่นไงฉันกะแล้วว่าเธอต้องไปที่เอาโกโก้มา
ไม่เคยจ้าที่รักไม่เคยเลยไปแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยเลยและช่วงนี้นะเขากำลัง work from home กันอยู่ด้วย
เดี๋ยวนะรู้จัก work from home ด้วย
ทำงานอยู่บ้าน
แล้วมันทำมีอะไรบ้างครับ work from home
work from home เหรอก็มีคอมมีอะไรต่ออะไรไว้หน้าละเนี่ยนะคอยรับทำงาน
ครับ อ๋ออยู่แต่ในบ้าน
ลูกค้า อยู่แต่ในบ้านเขาทำงาน work from home จะไปเที่ยวได้ยังไง
อ๋อดีแล้วครับถ้าอย่างนี้ดูบ้านต่อเลยดีกว่านะฮะ
ได้ครับ
ผมอยากจะแนะนำเลยนะฮะ
อะไรคะ
ที่ภูมิใจนำเสนอ
อะไรฮะ
โซฟาตัวนี้ครับ คุณซินดี้ครับ
ทำไมคะ
จากประเทศเซเวเนีย
โซ
ประเทศอะไรนะคะ
เซเวเนีย
ยูโกสโลวาเกีย
ไม่ใช่ยูโกฮะอันนี้มันเลยจากแอฟริกาตอนบนไป
แอฟริกาตอนบนไม่
โซเมื่อกี้ผมบอกประเทศอะไรนะ
อาสโรวาเนียอะไรกัน
อะไร
เซลาวานีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ เจ้าของเก่าเขาไปซื้อมาจากที่นั่นจาก
ที่ไหนนะ
ญี่ปุ่นตอนเหนือ
โอ้ย
โอ้โห
นี่ขับเครื่องบินข้ามไปซื้อเลยเหรอคะ
ครับผม
โอ้ยนี่มันเป็นหนังแท้ป่ะคะเนี่ย
หนังแท้ครับ
หนังเรื่องอะไรคะ
จอห์นวิกฮะ ตัวนี้เลยฮะที่จอห์นวิกมานั่งตอนที่หมาเขาโดนฆ่าตาย
โอ้ยตายแล้ว
หมาก็นั่งคู่กับจอห์นวิกตัวนี้เอามาอุ้มกันเลยข้างบนนี้
โอ้ย โอ้ยดูล้ำค่ามากเลยนะคะคุณ
หนังแท้ครับ
ไหน
เนี่ยค่ะ
หนังแท้
โอ้โหก็ไม่ธรรมดาถ้าลองจอห์นวิทนั่งแล้วอะ
โอ้ยแล้วคุณเอามาได้สุดยอดเลยนะคะ
ดีมาก ผมไม่ได้เอามาครับเจ้าของเก่าเขานำมาแล้วเขาไม่เอากลับไป
โอ้ย
โอ้โห
เขากลับไปประเทศสโลวาเนียของเขา
อ๋อ
นี่เขายอมทิ้งของล้ำค่าอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหไม่น่า
เขาบอกว่าเขามีตังค์เดี๋ยวไปหาซื้อใหม่ได้
โอ้ยตายแล้ว
คุณดูที่หนังดิครับ
เป็นไงคะ
ดูที่ฮะ หนังแท้
โอ้ยคุณ
เป็นไงฮะ
ว่าไงจ๊ะที่รัก
กลิ่นยังอยู่เลย
กลิ่นหนัง
กลิ่นหมาฉี่
โอ้ยแ
หมาจอห์นวิกครับ
โอ้โห
สดงว่าก่อนตายหมามันฉี่แล้วก็ขาดใจตาย
หมามันชอบฉี่ตรงนู้นฉี่ตรงนี้นี่แหละฮะกลิ่นยังอยู่จริงๆแล้วจะเช็ดนะแต่เขาบอกว่าอย่าไปเช็ด
เพราะอะไร
ถ้าเช็ดราคามันจะตก
โอ้ยดีเลยค่ะถ้า
อ๋อมัน
เกิดไม่มีกลิ่นฉี่หมานี่ฉันสั่งยกออกกันนะ
คือพูดง่ายๆว่าเก่าแก่มาก
สุดยอดเลยค่ะ
ไม่ได้หมายถึงโซฟานะหมายถึงเธอ
นี่ฮะ
อ้าว ทำไมเธอมาว่าฉันแบบนี้
เธอชอบของเก่าแก่มากแหมที่รักก็อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดูบ้านกันต่อดีกว่าครับ
โอ้โหกลิ่นมันดีมากเลยอะ
กลิ่นมันดีมากเลยค่ะ
เป็นไงฮะชอบไหมฮะ
เดี๋ยวฉันขอดมหนังหน่อยได้ไหมคะ
ค่อยๆค่อยๆได้
ดมได้ดมได้
เพราะว่าหนังมันกลิ่นมันดีมากๆเลยค่ะ
เป็นหนังแท้
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
อะไรฮะคุณผู้หญิง
ก็พี่
เกิดอะไรขึ้นฮะ
เฮ้ย
คุณเห็นไหมคะ
เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนผมเคยจำไม่ผิดใช่ไอ้ปลาแมนไหมในการ์ตูนตัวปลาแมน
ปลาแมนนะ
มันตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้แล้วมันแบบมีเสื้อคลุม
ผมไม่เห็นอะไรเลยครับ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยครับเกิดอะไรขึ้น
คุณไม่เห็นนี่ไงฉันสองคนยังเห็นเลยค่ะ
นี่คุณซินดี้กับคุณจอมพูดอย่างนี้หมายความว่าคุณเจอผีในบ้านหลังนี้นะฮะ
คุณคะก็ต้องพูดก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
ก็
โถูเอาอะไรมาพูดผีเผลอไม่มีหรอกครับ
คุณประพันธ์พูดก็ถูกนะคือไอ้ผมก็ไม่อยากจะเชื่อแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าไอ้ผีมันจะมีจริงอ่ะ ผมไม่เชื่อ
ไม่มีครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะตอนนี้เดี๋ยวมันจะดึกมากไปนะฮะ นะครับผมว่าถ้าดูกันนานขนาดนี้มันไม่ครบห้องแน่ๆเลย
ว่าเราดูบ้านกันต่อดีกว่า
เอางี้เดี๋ยวโหฉันตกใจมากเลยฉันปวดห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ
ปวดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ได้เลยฮะหันหน้ามาหาผม
คุณบ้านี่ไงคุณ
อ๋อในห้องข้างหลังฮะ
อยู่ข้างหลังนะคะ
ไปข้างหลังได้เลย
เดี๋ยวเธอคุยกับเขาก่อนนะฉันไปดูเข้าห้องน้ำก่อน
คุณจอมฮะผมว่าภรรยาคุณเนี่ยน่าจะชอบบ้านหลังนี้แล้วนะฮะ
ผมว่าน่าจะโอเคนะเพราะว่าเขาชอบสไตล์แบบนี้
โซฟานิ่มมากเลยคุณลองนั่งดูดิ นะ
นี่กดนี่ยวบเลยบุ๊บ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 
ใช่มันนุ่มมันนุ่มหนังแท้
คือนั่งแล้วมันสบายครับคุณประพันธ์
คุณมาขายบ้านด้วยเหรอคะ
เปล่าค่ะ ฉันตายอยู่ที่นี่
อ๋อคุณเขาตายอยู่ที่นี่ว้าว คุณค่ะ
อะไรที่รัก
เกิดอะไรอีกขึ้นอีกคุณ
ผีครับผี
ผีอะไรฮะ
ผีอะไร
มันใส่ชุดไทยอะค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใส่ชุดไทยสีเขียว
คุณ
อีกแล้วเหรอ
เอ๊ะคุณจอเอ๊ะทำไมภรรยาคุณแปลกๆมากเลยฮะวันนี้
ทำไมครับ
ก็ตกใจอะไรนะฮะสองเที่ยวแล้ว
นั่น เธอนี่ที่รักเธอเป็นไรเปล่าเนี่ยเธอกินมากหรือนอนน้อยเนี่ย
ฉันไม่ได้นอนน้อยฉันก็รู้ว่าฉันนอนเต็มอิ่มอยู่แล้วแต่ว่าฉันเห็นผีจริงๆอยู่ตรงนั้นนะคะฉันเดินไปเข้าห้องน้ำยังไม่ทันเข้าเลยมันเดินดักหน้าฉันฉันต้องเดินถอยหลังออกมา
ตรงไหน
ตรงไหนฮะ
นี่เธอ ไม่ได้เป็นอะไรนะ
ฉันจะเป็นอะไรนะคุณ
เดี๋ยวผมตรงไหนเขาห้องน้ำเนี่ยแล้วคุณเจอ
ฉันเจอตรงนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
นี่มันชักยังไงบ้านหลังนี้
คุณดูสิคะ
นี่คุณก็เดินเข้าไปนี้ใช่ไหมที่รัก
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็ถอยหลังออกมา
ใช่ค่ะ
ถอยหลังมาแล้วก็จะมีตามมาแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าคุณมาขายบ้านที่นี่ด้วยใช่ไหม
ถูกค่ะ
ใช่ไหม
ถูกค่ะ
แล้วไงต่อ
เขาจะตอบว่า
ตอบว่า
เปล่าค่ะ ฉันตายอยู่ที่นี่
อ๋อตายอยู่ที่นี่แล้วเราก็
ใช่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
และพอหันกลับไปปุ๊บแล้วเขาก็จะหายไปเย้ ที่รักขาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
คุณทำอะไรกันเหรอครับเนี่ย
อธิบายให้แฟนฉันฟัง
อธิบายอะไรกันนะฮะคุณ
ผี
ไหนผี
เมื่อกี้เนี่ยคุณไม่เห็นเหรอ
ตายแล้วคุณสองคนผัวเมียนี่คุณกะจะกดราคาบ้านหลังนี้ผมใช่ไหมจะบอกว่าที่บ้านหลังนี้มีผี
โอ้โห
แล้วก็ต่อราคานะ
นี่
จาก45 ล้านจะต่อเหลือ6 ล้าน7 ล้านอย่างนั้นใช่ไหม
โธ่ยุคนี้มันใครจะไปต่อขนาดนั้นคุณก็เกินไปแต่จริงๆเมื่อกี้เห็นที่ใส่ชุดไทย
ใช่ค่ะ
ชุดไทยสีเขียวสวยกว่าที่รักอีก
อ้าว ทำไมเธอพูดแบบนี้ฮะ
ทำไมจ๊ะที่รัก
นั่นมันเป็นผีนี่เป็นคนนะแทนที่เธอจะให้กำลังใจฉันไม่พูดจาแบบนี้
ก็คือเขาชุดไทยจริงๆอะชุดไทยเขาสวยกว่าชุดเธอแต่ตัวเขาไม่สวยชุดเธอไม่ได้
ที่เธอพูดแบบนี้ที่ฉันไม่คุยจะงอกเธอแล้วนะ
อะไรนะ
ฉันไม่ได้คุยกับเธองอกเธอนะ
เธอพูดอะไรนะ
ฉันไม่ได้คุยกับเธอแล้วนะ
นี่จะให้ฉันงอหรือว่าจะฉันงงฮะ
เธอจะงงทำไมฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอพูดแบบนี้ฉันจะงอนเธอแล้วนะ
น่าที่รักจ๋าหยอกนะหยอกหยอก
ผมว่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยดีกว่านะฮะมัวแต่ทะเลาะกันอย่างนี้นะฮะก็ไม่ขึ้นไปดูห้องนอนผมสักทีวันนี้ยังไงก็ไม่ได้เห็นแน่นอน นี่ฮะ
ห้องนอน
สวยงามมากนะครับผมว่าเดี๋ยวจะเสียเวลามากเกินไปไม่มีผีครับที่นี่ไม่มีผี
นอนกันตรงนี้เลยไหม
ฉันว่าดูแล้ว
ห้อยพระใหญ่ซะขนาดนี้มีได้ไงฮะ
ไหน
วันนี้พ่อแก่ค่ะ
นะ
พ่อแก่เก็บไว้ค่ะ
นั่นน่ะสิไม่มีหรอกครับมีวัตถุมงคลอย่างนี้
แต่ฉันกลัวเอาจริงๆนะคุณ
ใช่สิ
คืนนี้ฉันว่าดูไม่หมดหรอกมั้ง บ้านใหญ่โตขนาดนี้แล้วราคาเป็นร้อยร้อยล้านมันก็ต้องตรวจให้ครบ คืนนี้นอนนี่ดีกว่าไหม ฉันขอนอนนี่ได้ไหมคะ
โอ้ได้เลยครับถ้าคุณสะดวกก็นอนนี่ได้เลยเนี่ยนอนตรงนี้ก่อนก็ได้นะฮะ
ฉันนอนนี่เลยดีกว่า ได้ค่ะ
โอเค
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลย
ได้ เดี๋ยวพอผมทำธุระเสร็จแล้วเช้าปลุกใส่บาตรด้วย
ได้เลยไม่ใช่ อะไรเนี่ย นี่ลุกเลยที่รักลุกเลย
เขาชวนผม
ลุกอะไรเหรอคะ
แล้วทำอย่างนี้ได้ไงนี่มัวแต่เล่นมัวแต่อะไรก็ไม่รู้นี่รีบๆดูกันดีกว่านี่ดูบ้านเสร็จแล้วผมจะได้พาคุณไปฉีดวัคซีน
โอ๊ยวัคซีนโควิดเหรอคะ
พิษสุนัขบ้าพิษสุนัขบ้านี่แหละ นี่ไม่ไหวแล้วผมว่าเฮ้ยคุณ
ดูบ้านต่อดีกว่าฮะ
ผมว่ามัน
เนี่ยตรงเนี้ยดูให้หมดทั้งวันเลยเพราะว่าถ้าขึ้นไปชั้นสองไม่มีแล้วมีแต่หลังคาละ
ว่าจะขึ้นไปทำไมมีแต่หลังคาแต่ว่าบ้านทรงชั้นเดียวนี่มันก็ดีอยู่แล้วล่ะ
เอางี้ ครับ
แต่ว่ามันผีดิ
อย่าไปรู้มากสิมันเป็นละคร
ละครไหนเมื่อกี้นะพอแบบว่าเอ้ยพอเจอผีปุ๊บพอนับ5 4 3 2เรานิ่งผีก็จะหายพอนับ5 4 3 2แล้วมันก็จะมา
ทุกอย่างมันเป็นละครครับ
มันละครอ๋อคือหมายความว่าคือถ้าเกิดเราเห็นผี
เราแสดงละครกันอยู่ไง
ถ้าเราเห็นปุ๊บเราต้องบอกว่าไม่เห็น
บอกว่าไม่เห็น
อ๋อเราต้องทำเป็นไม่เห็น
แค่นั้นแหละ
อ๋อต้องไม่เห็นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อถ้าเขาออกมากันเราก็ต้องไม่เห็น
เมื่อกี้คุณเห็นผีอะไรบ้าง
ก็มีผีฝรั่งกับผีไทยค่ะ
เมื่อกี้ผีไทย
ใช่
ผีฝรั่งไปแล้ว
ใช่แล้ว
ผีไทยไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อยากเห็นผีอะไรอีก
มีผีแขกไหม
ผีแขกอ้าวถ้าพูดอย่างนี้ต้องมาแล้วผีแขก
ถ้ามีผีแขกถ้าเกิดคุณเอามาได้เอาผีจีนพ่วงมาด้วย
เอาละเดี๋ยวมาคู่เลย
มาเลยนะคะ
มาคู่เลย
มีไอ้อยากเห็นไอ้ตัวนั้นด้วยไอ้ตัวที่มันโผล่ตรงเนี้ย
ผีเดกูล่า
ตัวเล็กๆอ่ะ
เอามาพร้อมกันได้เลยได้เลย
มาเลยอ๋ออยากเห็น คือแบบ
เดี๋ยวดูพร้อมกันเลย
เราต้องทำเป็นไม่เห็น
แขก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  แขกมาข้างหน้าเลยแขก นาย
เฮ้ยไอ้นี่สรามครับสรามไอ้นี่ใครเรียกฉันมาทำไม
อ๋อพอดีว่าอยากเห็นนะคะหูยมากันครบเลยประธานโทษครับให้นั่นหยุดกระโดดก่อนได้ไหม
อ๋อไอ้นี่หยุดไม่ได้ครับเขาเป็นผีจีนเขาต้องกระโดดครับ
อ๋อผีจีนต้องกระโดดเหรอคะ
ใช่
โอ้ยนี่พวกคุณอยู่กันครบเลยนะเนี่ย
ใช่และถ้าคุณมาซื้อบ้านหลังนี้พวกเราเป็นผีประจำบ้านนี้แล้วคุณจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
เฮ้ยคุณเขาพูดดีนะว่าเราจะเป็นมหาเศรษฐีอะแล้วฉันจะเป็นเศรษฐีได้ยังไงล่ะคะ
ก็ก่อนที่ฉันจะตาย ฉันได้ซ่อนทรัพย์สมบัติไว้ที่ห้องลับใต้หลังคา
อุ้ย
แล้ว
ซ่อนสมบัติ
เขาบอกว่าจะมหาเศรษฐี
ใช่แล้ว
ใต้หลังคามีอะไรบ้างอะ
ที่ห้องใต้หลังคามีสมบัติ
เอ้า
หยุดแล้วผีจีน
อย่าเมื่อยที่กระโดดไปเรื่อยๆ
ก็ตกมาไกลอ่ะอ้วมเมื่อยแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆเราต้องบอกความร่ำรวยเขาก่อน
บอกมาสิ
ทรัพย์สมบัติที่ฉันซ่อนไว้ห้องใต้หลังคาก็คือประดับเพชร
ทำไมผีลามกเงี้ย
อะไร
ฟังดีๆฟังดีๆ
ฉันพูดอะไร
เมื่อกี้พูดอะไร
พูดอะไรอ่ะ
ก็ซ่อนสมบัติได้ไง
สมบัติอะไรมีอะไร
ก็มีประดับเพชร
เฮ้ยทุเรศแล้วนี่ดูดิหยาบคายไหมเนี่ย
มันจะไม่หยาบตรงไหนเขาเป็นแขกเขาพูดไม่ชัด
ไม่ชัดหรอกอ่ะ
ซ่อนอะไร
ประดับเพชร
หีบประดับมุกกระปุกประดับเพชร
อุ้ยถ้าอย่างนี้ก็รวยสิ
ใช่ฮะ
รวยแน่นอนครับและนี่ผีจีนคุยกับเขาไปไม่กระโดดอีกแล้ว
อ๋อปวดขาหมกแล้วอ่ะ
เรากระโดดไปแล้วก็คุยกับเขา
เธอ ฉันไปอยู่เมืองนอกมานานนะฉันไม่รู้ว่าภาษาจีนเนี่ยเขาพูดอะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คุยกับเขาได้เลย
ฉันอยากรู้อ่ะ
ขอเป็นตับใหญ่ๆเลย
ตับใหญ่ๆนะ
อย่างน้อยๆก็เน้นแถวนี้แหละ
โอ้ยมาเป็นตับเลยอ่ะ
คุณคะพอดีว่าฉันไปอยู่เมืองนอกมานานนะครับฉันไม่รู้ว่าภาษาจีนเขาแบบพูดเหมือนแบบคนไทยแบบบ้านผัวแฟนฉันหรือเปล่า
หรือถามว่ามาได้เลยอ่ะ
อย่างพ่อเนี่ยเขาเรียกอะไรคะ
พ่อนี่เตี่ย
พ่อ
เตี่ย
แม่
อาม่า
น้องสาว
อาหมวย
แล้ว พ่อของพ่อ
อากง
พ่อของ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 พ่อ
ซุปเปอร์กง
พ่อไม่ใช่ซุปเปอร์แมนนะคะ
ซุปเปอร์กง
นี่เป็นภาษาจีนนะครับ
ภาษาจีนไง
อ๋อภาษาจีนนี่มีพูดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนไงคล้ายๆกัน
อ๋อไม่เหมือนกันเหรอยัง ผักนี่เขาเรียกอะไรผัก
ผักนี่ชาย
อ๋อผักนี่เรียกชาย
ผักชาย
อ๋อจับชายนี่ก็ผักหลวง
ผัก10 อย่างอ่ะจับอ่ะ10 ผัก
ผัก
ชาย
ถั่วงอก
เต่าแง
ลุง
เต่างอย ไล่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 
ไอ้ซีเป็นไงเขาเล่นกันเต็มที่แค่คำเดียว
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
นี่ถนัดฝรั่งนะผีฝรั่ง
พอแห่แห่เนี่ยแล้วออกมาอีกทีนึงจบเลยอ่ะ
ใช่พี่อันนี้ผมเห็นมาตลอด
อะไรก็เตรียมไอ้มุกแรกคูล่ามาเยอะแยะ
เดี๋ยวนี้พวกนี้มันทำกับพี่อย่างนี้ไงพี่เล่นมาตั้งแต่รุ่นนู่นป่าต๊อกนู่น
มันเด้งลงหัวแต่หัวไม่ขีด
พี่เล่น โอ้ไอ้เท่งยังขับสามล้ออยู่เลยอะพี่เล่นตลกแล้วอะ
ผีฝรั่งก็ต้องพูดฝรั่งได้สิ
ใช่
ทำไมยังไม่ได้
พี่เขาได้ทุกอย่างนะแต่ไอ้พวกนี้มันแกล้งไงพี่มาไม่ให้พี่เล่น
พูดฝรั่งได้
ไหนลองพูดฝรั่ง
พูดมาสิ
ยังโก
ฝรั่ง
เฮ้ย ไข่
ฝรั่ง
เฮ้ย นี่พอๆกับเป๊ะเลยเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมมุกอย่างเงี้ยมันไม่ให้พี่เล่นกันเนี่ย
อย่างเงี้ยมันก็เล่นได้ไหมแห่แห่คำเดียว
เป็นผมอะผมไม่ยอมผมบอกได้ยินเป็นใครใครก็ไม่ยอมพี่
เป็นใครใครก็ไม่ยอม
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเป็น
ผมยอม
เอาอย่างนี้ถ้าเป็นฝรั่งผมพูดภาษาอังกฤษแปลเป็นไทย ผมพูดไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
แล้วแต่
ยังโก
ไป
ไข่
เอ็ก
เฮ้ย เล็ก
สมาน
เฮ้ย นอน
สลีป
ปี๊บ
สังกะสี
ปี๊บอะไรสังกะสี
ปี๊บใช้อะไรพลาสติกอะ
นี่ฝรั่งเขารู้คุณอย่าไปหลอกเขาดิ
มีเสียงได้ด้วย
เป็นไงไอ้ซีพวกเนี้ยใจมันกว้างพวกเนี้ยใจมันกว้างมันส่งมุกให้
ไอ้เหี้ย
แม่งออกมาแค่คำเดียว
นกยุง
พี่คอก
นกพิราบ
พี่เยี่ยง
หนู
พี่ชวด เป็นไงไอ้ซี
หนูปีช่วยก็ถูกแล้วไง
น้ำใจพวกมันน้ำใจพวกมัน
แมวแมว
cat
หนู
แรด
แมวกับหนู
cat กับแรด
ฉีกด้วยไม่มีทอมแอนเจอรี่
เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
เป็นไงเขาส่งให้แต่เขาเล่นไม่ได้เป็นไง ทอมแอนเจอรี่เขาไม่เล่นเป็นไง
รู้ทอมเจอรี่แต่กูจะเล่น cat กับ cat
ฉีกอะฉีก
ฉีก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 
เป็นไงเขาจะมีโต้ตอบน้ำใจเหมือนไหม แค่คำเดียวแล้วก็หายไปเลย แล้วไม่ได้เดินเข้าด้วยนะแวบไปด้วย
ใจดำเขียนมาได้
เป็นใครใครก็ไม่ยอมพี่
ก็ไม่ยอมยอม
นี่คนนี้เขาเล่นได้ ผีนี่มุกไทยๆเล่นได้
มุกไทยเลย
หัวไหล่ตูด
จริงป่ะ
จริงๆจับได้เลย
อันนี้เขาไม่อยากให้โดนตัวเท่าไหร่
โดนได้
อันนี้อะไร
หัว
อันนี้
ไหล่
อันนี้
ตูด
ต้องโดน
หัวไหล่ตูด
นี่
หัวไหล่ตูด
อ้าว
หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่
อย่าจับแรงเดี๋ยวหัวแตก
นะ
อย่าจับแรงเดี๋ยวหัวแตก
ใช่เหรอ โอ้ใจหายแวบเลย
เดี๋ยวหัวแตก
เฮ้ยคุณคะ
ไม่ทางนี้ผมไม่เคยเลยจริงเอา
คือ
เพราะนี่เขาก็แตกไปแล้ว
หัวแตกไปแล้ว
เอานี่พวกคุณมัวจะคุยไม่คิดจะขึ้นไปดูมุก
เดี๋ยวก่อน
พี่เห็นนะผีนั่นน่ะ
คุณขาเมื่อกี้นี่ผีหมดเลยจริงๆเหรอเนี่ย
ผีมาสิ
บอกตรงนะที่รักไอ้ผีเนี่ยผมไม่กลัวหรอกนะ
กลัวอะไร
ผมกลัวโควิดมากกว่า
ใช่
แล้วถ้าผีเป็นโควิดแล้วกลัวไหม แค่เดียว
ยังเครื่องอยู่
โอ้โหทั้งวัน
อ้าวกลัวไหม
กลัวที่ไหน
ผีเป็นโควิดเนี่ยกลัวไหม
นี่เดี๋ยวก่อนผีเป็นนี่เป็นผีแล้วบอกว่าเป็นโควิด
ใช่
นี่คุณประพันธ์นี่คุณมาหลอกขายบ้านผมแล้วอย่างนี้นะมีผีแล้วมาหลอกขายบ้านผมอย่างนี้เหรอ
พวกเรา
ใช่แล้ว
นั่นไงนั่นไงพอจับได้ว่าหลอกขายบ้านก็ทำเป็นผู้ช้า ทำเป็นเหมือนผี
ให้พวกเรากลัวบ้างเถอะ
ก็ถูกแล้วไงพวกฉันเป็นผี
แหมพูดเสียงเยือกเย็นผีพูดช้า <laughs> นี่ถ้าเป็นผีจริงนะมันต้องหายตัว
อยากเห็นใช่ไหม
จริงๆต้องหายตัว
พวกเราพร้อมนะ
พร้อม
หายตัวให้เขาดู 5 4 3 2 1ไป เราต้องหายไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่
คน คน คน
หาย
นี่เอาอีกแล้วนะ อ่ะแอปเปิล หน้าที่เราก็ทำของเราที่
อย่าเรียกแอปเปิลมันยาว
ให้เรียกว่า
อุ๊บ
อุปเปิล
อุ๊บอิบ
คุณจองคุกเนี่ยเขาเพิ่งมาจากเกาหลี
ครับครับครับ
ภาษาไทยเขายังพูดไม่ใช่เลย
ฮะ
เฮ้ยเลย
แล้วผมต้องขัดยังไงครับมุกนี้ ผมต้องรับไงครับ
กำลังจะส่งสำเนียงเกาหลีกับเขาเอ้เคยดูไหมซีรีส์เกาหลีอ่ะ
โมโหโลโมพุทธมมุโม